เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
แม็ก30ว่ะ
โอ้งั้นขออันตี้แป๊บ
ตายอีกหนึ่ง
ไม่รู้ว่าขอโดนแม็กขอโทษนี้แม็กหมด
หาแม็ก45
ตายเวียตายอีกหนึ่ง
มันยิงกันเอง
มันวิ่งมาหากูสอง
เนี่ยมีคนหัวร้อนยิงให้แล้ว
แตกตัวเล็กตัวนึงครับ อร่อย
กี้วิ่งมาหัวร้อนกี้
กี้มานอน
เฮียแม่งวิ่งถึงด้วยว่ะ
หนี3G
ได้ไหมแม็กวีเอสกูเหลือน้อยจังเนี่ยใครเก็บไปวะ
ไม่มีโอ้โหแตกเลย
อ๋อ3G ดิมา
มา
ไหน
3G ดิมากี้
แคนดารา
น้ำรอมวะเดี๋ยวนี้สไนถูกกระตายอ่ะ
น็อตเหลือง
3M แตกไอสัตว์นอนดิสไอ้น้อง
เฮ้ยเซตหนึ่ง
ไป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 
แตกสอง
ยิงกันทำไมอ่ะไอพี่โบ๊ทพี่
มันแตกแล้ว
มันด่ากันมันด่ากัน
ไอ้แดง
ไม่แตก
เอาเว้ยมันทะเลาะกันแล้วเว้ยพี่
เอาว่า
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไปปั่นประสาทมันดิปั่นประสาทมัน
แตกเลย
ไอ้บอกมันนี้ว่าเพื่อนมันโดของมัน
ตัว9,800
11ตัวพี่เน่าเลย
ตัวไอ้เหี้ย
ยอม
ไปไหน
สามเหลี่ยมดีเอสพี่สองตัวพี่บอสระวังนะ
พี่เอาสามเหลี่ยมก่อนแล้วกัน
โอเคพี่พี่ลองหน้าเขาผมเกิดไป
วิ่งมา 3G บึ้มเลยว่ะดูเคลียร์ 3G ก่อน
เมื่อกี้ผมไม่เห็นไอ้นั่นอ่ะดีเอสอีกตัวหนึ่ง
เวียแตกหนึ่ง
มีมันแตกเยอะหรอ
แตกสองตะไนตายหนึ่ง
หน้าหินมีหน้าหินมี
กูไม่โดดไปแล้วโอ้ย
ไม่น่าโดนเลยว่ะ
ว่าอยู่
เราไม่เล่นจุดเกิดดีกว่า
ตายสอง
เราเกิดมาเราต้องวิ่งใส่มัน
สุดอีกแล้ว
เอาดิ
ศพใครมียาขอหน่อย
จุดเกิดเพื่อนจุดเกิด
รับ
มันเกิดบนเขามาหลอยอ่ะ
ตายสาม
เราทำอะไรไม่ได้เลยว่ะเราทำไม่ได้นะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตาย
มันไม่แตกวะเฮีย
ตอนนี้โหลดอีกไหมเนี่ยโหลดเนี่ยนี่มา
เฮ้ยมีจุดเกิดอ้อมหลังมา
ตอนไหนแตกหนึ่ง
สอรี่
ไอ้น้อง
โบ๊ททำดีโบ๊ททำต่อไป
ศึกนี้อีกยาว
ไปเพื่อนมา
พี่ตันพี่ตันพี่ตัน
เข้าหลังมาแล้ว
จุดเกิดตัวนึง
ไอ้ศาสตร์มึงก็จะว่า
ค้างอีก
7,500
โอ้
EW
โอ้เยอะว่ะ
มีคนครบตัวหนึ่ง
จะตายหาเนาะ
โหบนเขาบอสสี่ตัวไอ้บอสจะขึ้นบอสบอสเห็นไหม โบ๊ทเห็นมือแล้ว
สนายข้ามไปบ้านฟาร์มมะสนายข้ามไปบ้านฟาร์ม
ยัง มีโปรอีกเหรอไม่มี
กูยิงให้โบ๊ทกูยิงให้ถอยมา
มีโปรอยู่
ไม่มีอีกเหรอ
ร้านเกมโคราชมีประมาณ3-4 ล้านอ่ะที่โปร
โบ๊ทน่าจะตายแน่เลย
แดงขาวแดงสองมีตัวหนึ่งนะโดดเข้าแดงสามไปตัวนึง
สายสาม
พี่โบ๊ทสวัสดีครับ
ครับ
นายลงจุดเกิด
พี่เฟิร์สครับ TWOK ครับ
อ้าวมาดิไหนลองเมาส์ใหม่หน่อยสิ
ฮะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่นเกิน
ตายตาย
ฟังที่ว่าซันฟังใช่เยอะมาก
ตอนนี้ผมแอบ
มาเจอตีนอีกแล้วเปล่าตอนแรกไม่เยอะน้อยตอนแรกมันเซิร์ฟมี20 คนเอง
เอาไงดีพี่โบ๊ทคุมตรงไหนดี
เรามาแถวโซนพวกบ้านแดงสีไหมไปไกลๆมันหน่อย
โอเคพี่ไป
ใช่ต้องมาแดงสีแล้วล่ะ
เอ้าทนายด้วยเอ้างงเลยกู
ไปนะครับ
ไอ้เชี่ย
ไลฟิว60
จริงๆถ้าคนเรามีสัก10 คนน่ะได้เล่นกับมันเลยนะเว้ย
เฮ้ยบ้านแดงสีมาว่ะบ้านแดงสีมา
เฮ้ยอะไร
ในเมืองเยอะมาก
แดงสีแตกหนึ่ง
ผมได้แต่ยืนมอง แล้วก็
พวกมึงจะเก็บไปแล้ว ตั้งเขารถเหรอ
พี่โบ๊ท
เฮียมีคนเก็บวีไปว่ะสัตว์เอ้ย
ร้านข้างเขารถเหรอ
ใช่ใช่ใช่เออข้างเขาข้างเขาสัญชาอยู่ข้างเขาแล้ว
พี่โบ๊ทเอา M1 ลงกี่แม็ก
40
ฮะ
40แม็ก
ว่ามันเก็บยิงมันเลย
จากไหนวะ M1 กูนี่แหละกูว่า
นี่จากแดงสองมั้ง
เฮ้ย
ยิงกูเนี่ย
ก็สามกูไอ้เหี้ย
ยิงกูเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ยิงกูเนี่ย
เก็บวิ่งแป๊บนึงอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หน้าหัวโล้น
โอ้โหยิงใส่ต้นไม้ด้วยพี่เปา
มันชื่อปิ่นน้อยเอ็มบอร์ดป่ะ
โอ้โห
รอไหม
พี่อะไรเลงกูเฉยเลยตาย
โอ้
ไอ้เหี้ยมันโอ้โหชัวร์
ยิงใส่ต้นไม้ด้วย
ชัวร์กูว่าชัวร์กูว่าชัวร์เลยอะ